รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปค้นพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้อยู่กับเดียนี่อาร์เดียนีหันยีดาดี และตอนนี้นะคะเดียก็อยู่ที่ย่านการค้ากือดาจีนอหรือชุมชนจีนค่ะ ซึ่งในอดีตนะคะ ย่านการค้าแห่งนี้ถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองและเฟื่องฟูทางด้านการค้าการขายเป็นอย่างมากเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ชุมชนเมืองปัตตานีแห่งนี้มีทั้งพี่น้องที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน และเชื้อสายมลายูที่อยู่ร่วมกัน ด้วยความรักความสามัคคีมากันอย่างยาวนานเลยค่ะ ในวันนี้ค่ะ เดียจะพาทุกท่านไปเปิดมิติในเรื่องราวเกี่ยวกับการค้าขายของชุมชนจีนในปัตตานีค่ะ
ย่านเกดาจีนอถือได้ว่าเป็นอีกย่านที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับชาวจีนในอดีตอย่างมากมาย อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจีน นอกเหนือจากนั้นแล้ว ย่านนี้ในอดีตยังเป็นจุดเริ่มต้นการค้าของชาวจีนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีอีกด้วยค่ะ แต่เรื่องราวและรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น อาจารย์นนท์จะมาเล่าให้เราฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์นนท์
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเดียก็ได้ไปเดินดูบรรยากาศในย่านกระดาจีนอหรือชุมชนจีนมาแล้วค่ะอาจารย์นนท์ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะเดียจึงอยากทราบว่าในอดีตที่ผ่านมาในย่านนี้นะคะมีลักษณะการค้าการขายอย่างไรบ้างคะ
คือจุดเริ่มต้นของตลาดจีนในยุคแรกของตัวเมืองปัตตานีนะครับ ซึ่งบางคนที่เป็นคนรุ่นเก่าเขาจะเรียกกันว่าเป็นหัวตลาดสถาปัตยกรรมก็ดีวิถีชีวิตก็ดีแล้วก็เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่เลี่ยมกอเหนียวเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ยังคงทำให้ที่นี่เนี่ยมีคุณค่าบางอย่างนะที่ยังแฝงอยู่แล้วก็อยู่ในความทรงจำของผู้คนหลายๆคน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเส้นนี้เนี่ยมันก็เป็นเส้นที่มีสีสันเส้นหนึ่งของปัตตานีกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆมากขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับ
อืมค่ะ ในยุคนั้นเนี่ยค่ะย่านการค้าแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองขนาดไหนคะอาจารย์
ก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอาคารใหญ่ๆที่เป็นอาคารซีเมนต์นะครับแล้วก็เป็นอาคารที่มีหลายชั้นนะครับการนำเอาความเจริญต่างๆเข้ามามากมายนะครับเช่นเรื่องของโทรทัศน์หรือไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นในชุมชนนี้เนี่ยเป็นที่แรกๆของตัวเมืองปัตตานีนะครับแต่ปัจจุบันก็ถือได้ว่ามันก็เปลี่ยนมิติเปลี่ยนบทบาทจากย่านที่เป็นตลาดแล้วก็เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยของผู้คนในสมัยก่อนเนี่ยมาสู่ย่านที่เป็นการท่องเที่ยวเพื่อพูดถึงประวัติศาสตร์ในปัจจุบันตามไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ จากที่ได้ฟังอาจารย์เล่าเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะอาจารย์อยากจะขอรบกวนอาจารย์ค่ะไปเดินดูบรรยากาศข้างนอกสัมผัสบรรยากาศจริงๆเลยนะคะ
ครับไปครับน้องเดียเชิญครับ
ค่ะ
จากการที่เดียได้เดินอยู่ในย่านกระดาจินอที่เต็มไปด้วยบรรยากาศของชุมชนชาวจีนในอดีต พร้อมทางได้ฟังเรื่องราวต่างๆของอาจารย์นนท์ซึ่งท่านก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับย่านประวัติศาสตร์แห่งนี้ ยิ่งทำให้เดียได้รับรู้และเห็นภาพชัดมากขึ้นเกี่ยวกับความเป็นมาในอดีตของย่านการค้าชาวจีนแห่งนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมนต์เสน่ห์ที่ชวนให้สัมผัสในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสเดียอยากลองให้มาสัมผัสกันดูสักครั้งค่ะว่าปัตตานีเป็นเมืองที่สวยงามไม่แพ้ใครเลยจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้รับฟังและได้เดินดูในย่านต่างๆนะคะถือได้ว่าย่านแห่งนี้นะคะมีกลิ่นอายของความเป็นวัฒนธรรมจีนแบบเก่าผสมผสานกับแบบใหม่ได้อย่างลงตัวเลยละค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่ได้มีโอกาสแวะมาที่ปัตตานีนะคะก็สามารถที่จะมาเดินเล่นที่ย่านเมืองเก่าคือดาจีนอถนนอาเนาะรูกันได้เลยค่ะและเรายังมีเรื่องราวอีกมากมายอีกหลากหลายมิติที่จะไปเปิดมิติใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมค่ะสำหรับในตอนหน้านะคะเราจะมีเรื่องราวอะไรอีกบ้างเอาไว้อดใจรับชมกันต่อค่ะกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สถานที่ที่เดียกำลังยืนอยู่ในขณะนี้นะคะก็คือวังเก่าหนองจิกค่ะเป็นหนึ่งในเจ็ดหัวเมืองปัตตานีในอดีต